สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาแล้วโคเวอร์เกมเรามาเล่นเกม Minecraft
เฮ้ยตีผมทำไม เออไหนๆก็
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
ผม ไปติดตามช่องผมนะครับMonJoraninถึงแม้จะ ช่องน้อยก็เหอะเอ้ยถึงแม้จะคลิปน้อยก็เหอะไปฝากไปติดตามหน่อยจะพยายามเคลียร์เฮ้ยมาหมาจิ้งจอกติดพิษ
แล้วมันไปโดนอะไรมาวะน่ะ
มันติดพิษอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ่ะเออเข้าเรื่อง เออก็อย่างที่ผมพูดนะ
เออ
ไปติดตามก่อนเดี๋ยวพยายามเคลียร์ความจำให้มันลงคลิปได้นะ
โอ้คุณม่อนเราเจอหมู่บ้านเลย
หรอ
ใช่ข้างๆเนี่ยข้างๆหน้าเราเนี่ย
เฮ้ยตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
ตัดต้นโอ๊ต เอ้ยมันเรียกว่าต้นนะ
มันไม่ใช่ต้นโอ๊กดิ ถ้าต้นโอ๊กมันต้องไปอยู่
ต้นสนมัน
ต้นสนไม่ใช่ต้นสนมันมีหลายชั้น
แล้วคือต้นไหน
ต้นโอ๊กมันคือในหิมะไม่ใช่หรอ ฮะ ใช่ปะ
ไม่รู้อะ ใครรู้ก็บอกด้วย <laughs>
ต้นนี้นะเนี่ยต้นที่เราตัดกันอยู่ตอนเนี้ย
ใช่บอกหน่อยครับ เอ็ม
โอ้หมู่บ้านเห็นเห็นไอ้นี่ไอ้นี่มาแต่ไกลเลย
อยู่ตรงหน้าเลย
แต่มันอาจจะเป็นต้นสนก็ได้นะ
<laughs> มีปัญหากับต้นไม้แล้ว
เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่
เหรอ
เบอร์รี่บานเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน เอออย่าเข้าไปขอตัดไม้ก่อนให้เสร็จก่อน ท่านี้ได้ได้ตัดต้นไม้ทันทีไหม
อย่าบอกนะหมาป่ามันกินอ่ะ
เอ็ม ไม่ต้องถามว่าว่าไหมครับเอที่ไทยพาร์ทที่ถามไม่มาคือ บาร์ไหนที่
คือแบบ มันหายอ่ะไหมครับหายใช่ป่ะ
ใช่
พอเวลาเราไปโหลดใหม่มันก็เสียตังค์ไปเลยอ่ะ ก็เลยแบบเออก็
อืม ก็สภาพนี้แหละ
หายไปเลยก็เลยก็เออเล่นของโปรเล่นของโปรก็ได้หรือว่าจะเก็บตังค์อีกรอบหนึ่งหาอีกรอบกูก็จะเก็บตังค์ซื้ออีกรอบเออเดี๋ยวคอยดูกันได้เลย
อันนี้ก็ของแท้อยู่นะ ไม่ใช่ของปลอมใช่ไหม ใช่ไหม
แต่ว่าของจริงอะแต่มันเวอร์ชันล่าสุดเลยอะ
เฮ้
โอ้นี่มีของครบเลย
แน่แน่คนเลย
เนี่ยต้นสนจริงเนี่ย เนี่ยมีมีต้นไม้แล้วก็มีนี่ต้นสนโคตรเยอะอ่ะมีแปด
โอเคเก็บไปของดี
เนี่ยมีตัวค้าด้วยคุณพร้อมเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขุดไปขุดไป
คุณขุดเลยคุณขุดเลย
เฮ้ยเราหรือเราอยู่ที่นี่ดี
ใครมาปลูกหญ้าตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยคุณม่อนเราหรือเราอยู่ที่นี่ดี
เฮ้ย มีแปดบล็อกพอดี
ยัด
คุณ
ยัดมาหาเกิด
ไปแท็ก
อืม
เฮ้ย คือไม่
โอ้โหเจอเจอโคตรง่ายเลยเหมือนแบบผมเลยที่เจอเพชรสามเม็ดพอดีเป๊ะ
โอ้โหประตูสองชั้น เฮ้ยหาไฟแช็กดิเราไปได้เลยน่ะ
เฮ้ยขุดโต๊ะครับยัง
ยังก็คุณบอกผมบอกให้คุณขุด
โอเคเดี๋ยวไปขุดแป๊บ
โอ้หมู่บ้าน
เฮ้ยเราอยู่ที่หมู่บ้านนี้ดีกว่าเอาไหม อ๋อแล้วเราก็หาหามาแลกมา มาแลกของกัน แลกเปลี่ยน
เบอร์รี่เยอะเลยนะเนี่ย
เฮ้ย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 มีแต่คนที่ที่อยากเข้าบ้านนะ
มันมีวางเบอร์รี่ไว้หน้าหน้าหน้าบ้านเนี่ยกันไม่ให้เราเข้าไปแต่ว่ามันต้นเล็กๆอะผมทุบไปแล้วตรงหน้าบ้านผมอะ
อืม
ผมก็โดนกินอยู่นั่นแหละ
โอ้ว้า ว้าวว้าจับผสมพันธุ์เลยเอาไหม โอ้มีขอน เอ้ยไปก่อนเลยเหรอ เฮ้ย มีขอนด้วยบอดด้วย มีขอนอ่ะมีปะ
หมดแล้วอะของ
เฮ้ยหรือเราจะไปหมู่บ้านต่อไปดีเอาไหม
เอ้าเจอถ้
เฮ้ย ไปแล้วจ้า
ำทำไมอะ
ไม่บอดละ ขอนดีขอนเด็ดแบบนี้ใครจะบอกกัน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ขอละ
เฮ้ยหมูเฮ้ยมีหอคอย
ไปแล้ว
ผมเห็นตั้งนานแล้วแต่ผมนึกว่าพวก creeper อะไรมา
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยแต่เรายังไงสุดท้ายเราก็มาแบ่งกัน
ใช่
คือแย่งกันเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรกระเป๋าคุณเพนเต็มให้ผมบรรจุให้ก็ได้
ไม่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 จะมีฐาน
ไม่มีกล่องเลยเหรอ มาทำไมอ่ะ
โหลดจัดเลยเฮ้ยเราอยู่หมู่บ้านนี้ดีกว่าเอาไหม
เอาเบอร์รี่ไปทำอะไรอ่ะคุณ
เอามากินสิเครียดทำไม
เออคุณคุณช่วยกันขุดเบอร์รี่หน่อย
เฮ้ยหาหมู่บ้านต่อไปเปล่าแล้วขอมามาทำทำไปที่นี่ให้แบบสู่แบบให้มันมี เอ บี ซี เยอะเอาไหม
แล้วใครใครจะใครใครจะหลงไหมเนี่ย โอ้เบอร์รี่
ไม่รู้อะ เฮ้ย save ก่อนเลยดีกว่า
คุณ มาช่วยผมขุดเบอร์รี่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรกิน
อะไร โอ้
วัวก็แทบจะไม่มี มีอยู่ตัวเดียว
มีสองตัว เฮ้ยหาเอ้ยเราอยู่ในหอคอยเปล่า เอาไหม โอ้ยเจ็บ
ขุดเบอร์รี่เหรอ
ฮะ
นี่ขุดเบอร์รี่เหรอ
ไม่ใช่ หล่นจากเซศูนย์ ขุดเตียละ ไปไปไป save ผมว่ามา save เลย ผมลืมบอกไปนะว่าเตียงหนึ่งสา save ได้สองคนนะเดี๋ยวมันรอข้ามไปไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่ โอ้มี golem ด้วย golem เพิ่งมาเกิดเมื่อกี้มาเกิดต่อหน้าผมเลยตกมาจากบนฟ้าเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ดีก็มันก็ตกมาจริงๆ
เอ็กหลุมกระทืบมาปะ
เอาเหล็กเหรอ
เออ เฮ้ยไม่ต้อนดีกว่าเฮ้ยได้มาเลยข้าว
ก็ผมโยนทิ้งไว้ไง
เอามาปลูกสิ อืม มันได้แต่มองเอาไป อืม โอ๊ย แล้วตีทำไม
ถ้าเจออีกหมู่บ้านนึงอะ
ก็ดี ผมว่าไป save ก่อนไหม save อะ save ที่ที่หอคอย โอ๊ยโอ๊ย
ผมมาหาวัววัวตรงนี้อีกบานเลย
แล้วไป save ก่อน หรือนอนก่อนก็ได้
ฮาร์ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ว่าแล้วทำไมหิวง่าย มีแมปด้วยโอ้ดีนี่ มีเรามีแมปคุณ มีผมมีแมปหกอันนะคุณ
มาแก
แผนที่ไง
ก่อนละ ขอหน่อยต้นหน่อย อืม ปิดประตูให้มันด้วย เดี๋ยวมันตาย
บ้านไหนบ้านไหนบ้านเราอ่ะหรือเราอยู่ด้วยกัน
หอคอย เห็นต้นหอคอยเปล่า
เดี๋ยวผมไปเอาเตียงให้นะให้ผมไปเอาเตียงของคนผมดีกว่า
เออ ผมมีแล้ว
เฮ้ยผมเอาโต๊ะคาไปด้วย
ได้แล้วขุดมาแล้ว
เอาผมขุดไปแล้วอ่ะช่างมัน
วางไว้ที่เดิมแล้ว นอนทำไม
ยังหาเตียงไม่เจอเลยนั่นไงเตียงอยู่ตรงนั้น
อืม เนี่ยมี มีที่เก็บของแล้ว
อู้มีหมูสองตัวคุณ
โอ้ของดี ไปด้วย คนกันเลย อย่าเพิ่งฆ่ามานะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ มันมีอยู่คุณมาดูดิผมคุณไม่เชื่อผมอะ
เอ่อขี้เกียจลุ้นถ้ำอ่ะ เอ่อบ้านใคร มีใครอยู่บ้านไหม ก็รู้นี่จะทำไม บ้านนี้มีคน
เฮ้ย มันมีคนเข้าไปแดก เอ็ม พี ซี ซอมบี้เข้าไปแดก
สม
เอ็ม พี ซี
ไหน
ของผมหายหมดเลยอ่ะ
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงบ้านนู้นน่ะเห็นคุณเห็นบ้านสองแถวที่อยู่ตรงนู้นปะกูเลมตีซอมบี้อยู่
โอเคเห็นอยู่
น่ะ มัน มันกินซอมบี้อ่ะ ไม่รู้ เอ็ม พี ซี มันเปิดไปมั้งแล้วมันก็ปิดประตูอ่ะพอกูเปิดอีกทีซอมบี้มันแดกกูเลย นั่นแหละบ้านนั่นน่ะเห็นน่ะเห็นว่าของตายหมดเลย เนี่ย เราแผนที่กูไปถือด้วย
โอ้ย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  คน คนสลัดสองพันยี่สิบโอ้ย อืม เด็ดนะโน
เอ้าผมนอนได้แล้วอะคุณ
ก็เอาเพื่อนนอนไปนอนบ้านตัวเอง
โอเคผมตีเตียงแล้ว โอ้ โดน ซอมบี้มันเอาแผนที่ไปคุณ
อ้าว
โอ้นอนอยู่
อ้าวอ้าว ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เขียวตายยัง
ตายแล้วมันระเบิดตัวเองไปแล้วนี่ โอ้ย อือ อือ แอปเปิ้ลยำยำยำ แอปเปิ้ลช่วยชีวิต
เออคุณตี skeleton ผมมาเก็บของดอกโอเค
ผมไม่ได้ตี
ไม่มันน่ะไอ golem อะ
อ๋อ ปกติ golem มันไม่ตี skeleton นะ
ลงมาดิ
หรือเปล่า จำไม่ได้ ก็ผมไม่ได้สนแล้วอ่ะผมขุดหินไก่ <laughs> หินสำคัญที่สุดในเกมนี้ใช่ปะ
อืม
พูดดังๆกว่านี้หน่อย
ใช่
เดี๋ยวคนเดินไม่ได้ยิน ผมไปดูในไหนคลิปอะเออผมมากับกูบ้าวโคตร อืม ยำยำยำ ใครมันตายวะน่ะ
golem ตีผม ดูดิ golem ก็ตีอ่ะเป็นอะไรวะผมไม่อยู่ผมไม่ช่วยตีซอมบี้แล้วมันก็ตีผมเลย
เผลอไปตีโดเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ซอมบี้มันอยู่หลังไอ้ซอมบี้มันอยู่หน้าผม golem อยู่ด้านหลังผมแล้วแล้วมันก็ตีเลยอ่ะ หรือว่ามันเห็นว่ามันซอมบี้อยู่ด้านหน้าก็ไม่แปลกโดน damage มั้งเนาะ
อืม
แต่ซอมบี้ไม่ตายงงไหม
<laughs>
เก็บของผมแล้วใช่ไหมคุณอ่ะ
ยันเลย
บาลี่เบอร์เอ้ยเบอร์บาลี่มาจากไหนวะ
เบอร์รี่มาตัดไหน
เบอร์รี่ก็ดีนี่ ผมก็เห็น
เอ่มใช่ใช่ได้เสียงวาร์ปอินเดอร์แมน
นั่น
ใครมันวาร์ป
อืมใช่แล้วแหละคุณ
มันอยู่
เฮ้ยผมได้ฟิงมาแล้ว
โอ้ดี
เออ Enderman มันเอาคุณแล้วอ่ะมันจะแก้คุณแล้ว
มันไม่ได้แอมผมอะ
ทำไมคุณทำอะไรอ่ะ
ดู คนสอบโอ้ คนสอบ คนสองพันยี่สิบเนาะ
นี่ผมได้ฟิงมาเมื่อกี้ผมไม่ผมผมเห็นอะไรเนี่ยแหละ มัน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 ผมเห็นดินที่มันอยู่ในน้ำผมก็เลยขุดอ่ะคุณ
ว้าย ว้าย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 
ผมก็เลยขุดอ่ะผมได้ฟิงมาคุณ
ว้ายว้ายว้าย
ผมได้ ฟิงมา
ได้ยินแล้ว
แล้ว creeper มา
ก็สวย ไม่หลบเลย
คุณเก็บของผมไปหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้เก็บ มันไปไหนวะ
ขอ ผมตายที่ไหนอะคุณ
ไปเดินโลกย้อนย้อนอย่างเดียวที่ผมจะต้องไปคือกลับบ้าน <laughs> น่าจะเจอละ
ของเหรอ
เออ
เอาคุณเก็บของผมอ่ะ
เอ็นหรือเราหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อ
งั้นตัดตัดตัดก่อนก็ได้
โอเค เออตอนเราพออยู่ได้แล้วไง
ครับ
โอเค แค่นี้ครับ